2 ปีที่แล้วนะครับ ปี 2022 นะครับ ตอนที่ Mathys Tel เนี่ยมันออกชื่อยากเหลือเกิน Mathys Tel นะครับ ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกตอนนั้นนะเพิ่งมีข่าววันแรก ๆ เลยนะครับ หลังจากที่ ทีมเพิ่งคว้าแชมป์ U17 นะครับ U17 ยูโรนะครับของทีมชาติฝรั่งเศส ตอนนั้นเนี่ยบาเยิร์นไม่รอช้าครับ คว้าตัวไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ แต่ว่าซื้อไปไม่ได้ถูกนะ ตอนนั้นบาเยิร์นซื้อไปประมาณ 20 ล้าน 20 แล้วมีโบนัสบวกอีก 10 เป็น 30 ล้านยูโร แต่ว่าโบนัสน่าจะยังไม่ได้จ่าย มันน่าจะต้องมีtrigger อะไรอีกหลายอย่างนะครับ เพราะว่าบาเยิร์นตั้งใจจะเอาไปปั้นเป็นระยะยาวนะครับ เป็นตัวหลักในระยะยาว ตอนนั้นอ่ะผมโพสต์ เพราะว่ายังไม่ได้ทำ scout ไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นเพชรที่ผมเพิ่งเจอ แล้วจริงๆ ในยูโร U17 ที่คว้าแชมป์ชุดนั้นอ่ะ ผมเจอเพชร2เม็ดนะ เจอเพชร2คนนะครับ เดี๋ยววันนี้เอามาแนะนำไปด้วยเลย แต่ว่าไม่ได้ทำเป็น scout ไม่ได้ทำเป็นอะไร แต่ว่าเป็นที่น่าจับตามองของคนนะครับ แต่อยู่ใน list เรดาร์ของผมอยู่มาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย แล้วพอผมเล็งปุ๊บยังไม่ทันทำข้อมูลยังไม่ทันทำอะไรเลยครับบาเยิร์นซื้อไปเลยครับ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องทำแล้ว เพราะว่ามันย้ายแล้วเราคงคิดณตอนนั้นก็คิดว่าอยู่กับบาเยิร์นยาวๆ คงไม่ย้ายเร็วๆเร็วๆนี้หรอก แต่ปรากฏว่ามาถึงตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบ 2 ปีก็เริ่มมีข่าวไม่happy แล้ว เพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยก็ปี 2 ปีที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ ทั้งในระดับบริหารนะครับ เขามีการเปลี่ยนผอกีฬาเปลี่ยนรู้สึกเปลี่ยนถึงไอ้ประธานสโมสรด้วยป่ะ เออ ที่ต้องลาออกเส้นไปอ่ะ ฮาซานซาลีฮามิซิตเนี่ย ชื่อออกเรียกยากดันเรียกถูก แล้วก็โอลิเวอร์คานพวกเนี้ยเห็นที่ต้องเส้นเรื่องเอาทูเคิลเอานาเกมันออก อะไรพวกเนี้ยมาสลับกันเนี่ยมั่วซั่วไปหมดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้บาเยิร์นก็แกว่งๆนะ แต่ว่าแถมจะเสียแชมป์ให้เลเวอร์คูเซ่นอีกนะครับปีนี้ เลเวอร์ทิ้งไป 5 คะแนนแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าพี่เสือจะมาแรงจนแซงหรือเปล่าอ่ะอาจจะจบเรื่องบาเยิร์นไป แต่ว่าก็เป็นเด็กที่อยู่ในเรดาร์ผมมาตั้งนานแล้วถ้าใครตามเพจก็จะเห็นว่าเนี่ย ผมเคยโพสต์ตั้งแต่ก่อนที่จะหยุดพักไปนะครับ แล้วตอนนั้นในเลสรู้สึกผมเหมือนเคยพูดแต่อาจจะพูด off record นะไม่ถึงว่าตอนหลังจากลงเลสเรานั่งคุยกันต่อ วันนั้นผมจำได้เลยว่า ผมรู้ชื่อมันเนี่ยว่าเรียกว่ามาไอเรียกชื่อเขาเนี่ยว่าเรียกว่า Mathys Tel เนี่ยจากคุณแนทเพราะว่าวันนั้นเป็นคุณแนทที่ออกจาก RedCafe ไปแล้วมาเป็นแขกรับเชิญพอดี แล้วผมก็ยังพูดกันในน่าจะหลังไมค์อ่ะหลังจากที่ลงรายการไปแล้วแล้วผมบอกว่าคนเนี้ยเสียดายบาเยิร์นคว้าไปแล้วแววดีมากแล้ว potential อ่ะในทีมชาติฝรั่งเศสกับในวงการแมวมองไอเด็กในวงการฟุตบอลฝรั่งเศสอ่ะเขาหวังไว้เลยนะครับว่าขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคนรับไม้ต่อจาก เอ็มบัปเป้แล้วจริงๆแล้วผมน่าจะเคยพูดในไลฟ์ตัวเองหลายรอบอยู่มั้งถ้าใครเคยเห็นในไลฟ์จำได้ก็คุณลองบอกมานะครับ ผมน่าจะเคยพูดในไลฟ์ตัวเองเหมือนกันนะ คือคนเนี้ย จะเป็นคนซึ่งจริงๆมันไม่ถึงขนาดรับไม้ต่อนะด้วยช่วงอายุอ่ะมันอาจจะเล่นกันทันนะ สักอายุ 20-21 อาจจะติดทีมชาติชุดใหญ่ตอนนั้นก็ปลายๆของเอ็มบัปเป้แล้วอาจจะ30เอ๊ะเดี๋ยวมันห่างกันกี่ปี ห่างกัน7ปีอ่ะน่าจะทันอยู่นะ อายุถ้าอายุ20เอ็มบัปเป้27กำลัง peak เลยถ้าคู่ดีได้ลงเล่นคู่กันเนี่ยโอ้โหแล้วยังมีไอ เอเมรี่ของฝรั่งเศสที่เป็นมิดฟิลด์อีกเนี่ยคนนั้นก็ potential สูงมากนะครับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยอนาคตสดใสแน่นอนนะครับผมพยายามขึ้นไปหาเสื้อทีมชาติฝรั่งเศสแล้วของผมหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอตัวเดียวกับที่ Mathys Tel ใส่ชุดนี้เลยผมซื้อช่วงปีนั้นนะครับช่วงปี 2022อ่ะ มาดูโปรไฟล์เขานะครับปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ18นะครับ อายุ18ที่เป็นชาติฝรั่งเศสนะครับคว้าแชมป์ยูโรมาแล้วเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับมีคว้าแชมป์ยูโรแล้วก็ปีที่แล้วพอย้ายไปอยู่บาเยิร์นก็ได้ถาดบุนเดสลีกาไปด้วยนะครับบาเยิร์นซื้อไปว่าแพงแล้วนะครับ20ล้านยูโรบวก10แต่ปรากฏว่า เพิ่งผ่านไปปีกว่านะครับมูลค่าเขาอะในการประเมินขึ้นไป50ล้านยูโรแล้วนะครับแสดงให้เห็นนี่ขนาดยังไม่ได้ลงเยอะนะเดี๋ยวมีให้ดูว่าเขาลงน้อยลงเยอะอะไรยังไงเท่าไหร่ แต่ว่าเขาได้ลงเล่นค่อนข้างน้อยนะครับเทียบกับ potential กับ ถ้าอยู่ในลีกฝรั่งเศสป่านนี้เป็นตัวจริงลงไปประมาณ40นัดแล้วผมบอกให้แต่ว่าตัดสินใจย้ายมาทีมใหญ่โอกาสมันจะน้อยนะครับ อ่ะ มาดูกันนี่เขาก็เป็นเนี่ยครับกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุด U17 นะครับสมัยนั้นเป็นตัวหลักแล้วก็เป็น key man แล้วสไตล์ของเขาก็จะพันมือนี่ตลอดนะครับ เนี่ยครับ คว้าแชมป์ในตอนนั้น นี่เนี่ยครับคว้าแชมป์ U17 เนี่ยเป็นคนชูถ้วยเนี่ยครับ เห็นไหมครับคนที่ชูถ้วยขวาล่างคนที่2จากขวานะครับอันนี้คว้าแชมป์ไปได้นะครับจากทีม U ที่จัดที่อิสราเอลเนาะตอนนั้น ทำไมเขาถึงมีแล้วอีกคนที่ผมบอกว่าเป็นเพชรเม็ดงามในรายการนั้นเหมือนกันนะครับมี2คนนะที่ U17 ชุดนั้นที่เป็นตัวหลักแล้วแบบ potential สูงมากๆแล้วฟอร์มดีมากใน U17 ชุดแชมป์นั้นนะคือคนนี้ครับมันอ่านว่าอะไรคัมเบดี้นะครับชื่อ Saël Kumbedi นะครับ คนนี้เป็นแบ็คขวานะครับตำแหน่งแบ็คขวาคนนี้อาจจะยังแบบไม่เป็นที่รู้จักเท่ากับมาไตสเตล ใน ชื่อเสียงในวงการแต่ว่าคนนี้ลียงก็คว้าตัวไปทันทีเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้ไปเป็นเหมือนแบบไปเป็นทายาทตัวแทนของมาโลกัสโตซึ่งมาโลกัสโตผมก็เคย reference ถึงใช่ไหมว่าเป็นแบ็คขวาสายเกมบุกถ้าใครต้องการแบ็คขวาสายเกมบุกเนี่ยมาโลกัสโตเหมาะมากแล้วเชลซีคว้าไปแล้วก็ ลียงเนี่ยเอา Saël Kumbedi เนี่ยมาเป็นแบ็คขวาตัวแทนนะครับเพียงแต่ว่ายังอาจจะยังแบบยังเด็กอายุน้อยนะครับ17-18เนี่ยมันก็จะยังโอกาสลงเล่นอาจจะยังไม่ใช่เป็นตัวจริงตัวหลักเท่าตอนที่มาโลกัสโต นะครับ อ่ะข่าวมันมายังไง ข่าวมันมาจากสายบาเยิร์นเองครับ เจ้าเพชรทิโกนะครับ account เขาคือฟอเรียนเพชรเบิร์กนะครับ เขาได้รายงานว่าเป็นข่าวพิเศษเลยนะ Exclusive News ก็หมายความว่าทาง เพชรเบิร์กเนี่ยได้ข่าวมาเป็นคนแรก แล้วก็เป็นคนรายงานคนแรกนะครับ ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ได้มีการทำการติดต่อเป็นครั้งแรก แล้วก็สนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Mathys Tel เนี่ย นอกจากนั้นยังมีทีมจากอังกฤษ 2 ทีมที่สนใจนะครับ เดาว่าทีมไหน ผมว่าเชลซีแน่ๆทีมหนึ่ง อาจจะอีกทีมอาจจะเป็นอาร์เซนอลหรือเป็น ไม่คิดว่าเป็นแมนซีนะ อาจจะเป็นอาร์เซนอลหรือเปล่า ที่อาจจะสนใจเช่นกันนะครับ หรืออาจจะเป็นบาเยิร์นหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ หรืออาจจะเป็นลิเวอร์พูลหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าทีมไหน แต่ผมว่าน่าจะต้องมีเชลซีแน่ๆ เพราะว่าเชลซีนี่มันเอาเครือข่ายแมวมองไปเป็นผอ.เพียบเลยนะครับ แล้วแมวมองสายเด็กด้วยก็จะน่าจะรู้จักโปรไฟล์เขาดีอยู่แล้ว แต่แสดงว่าสถานการณ์ของ Mathys Tel เนี่ยไม่มั่นคงนะครับ ไม่มั่นคงหมายความว่ายังไงอ่ะเนี่ยในรายงานของเพเทอร์เบิร์กบอกอยู่นะครับว่า ถึงแม้จะไม่ง่าย เนี่ยนะครับว่า ยังไม่ยอมถึงแม้ดีลเนี่ยจะไม่ง่าย เพราะว่าตัวนักเตะเองอ่ะยังไม่ยอมแพ้นะครับ ยังอยากจริงๆใจอ่ะเขาอยากจะอยู่สู้ต่อนะครับ อยากจะอยู่สู้ต่อ เพราะว่าอยากจะอยู่ยาวๆ แล้วเป็นตำนานก่อนย้ายมาเขาน่าจะมีความตั้งใจแบบนั้น แล้วมันคงแบบมีการคุยกับทีมไอ้ทั้งผู้บริหารแล้วก็เอเย่นไว้นะครับ ว่ามีการวางแผนระยะยาวกับเขายังไง จะปั้นให้เป็นสตาร์ของทีม แต่เรื่องของเรื่องคือ บาเยิร์นครับไปซื้อแฮร์รี่เคนมานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นคือเขาก็มีปีก คือตัว Mathys Tel เนี่ยเล่นได้ทั้งกองหน้าแล้วก็ตัวรุกริมเส้นสองฝั่งเลยนะครับ แต่ว่า ตัวที่อยู่ขวางเขาก็เป็นระดับ senior ทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้เขาอ่ะอยาก จะอยู่สู้ต่อ แล้วก็อยากจะเป็นตำนานบาเยิร์นแต่เขายังไม่ แต่ถ้าเกิดเขารู้ยังแบบไม่ได้รับความรู้สึกว่าแบบบาเยิร์นเนี่ยเชื่อมือเขาหรือว่าไว้ใจหรือให้เวลาเขาลงมากกว่านี้ เพราะไม่งั้นพัฒนาการมันสะดุดเด็กอายุ 17 18 19เนี่ยมันต้องการลงเยอะๆนะครับ เขาก็จะเริ่มพิจารณาทางเลือกแล้วก็ทางเลือกนั้นไม่ใช่ยืมตัว หมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะอยากย้ายออกนะครับ เพราะจริงๆ คือพวก เยาวชนบาเยิร์นหลายคนที่แววดีๆอ่ะเขาก็จะเป็นลักษณะส่งไปปั้นส่งไปยืม แต่ว่า Mathys Tel เนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องยืมออกไปยืมตัวนะครับ ถ้าจะย้ายอาจจะย้ายเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับอันนี้ครับ โอกาสลงเล่นของเขาเนี่ยมาที่บาเยิร์นเนี่ยเขาเริ่มคิดแล้วว่าเนี่ยมาอยู่ในสีเสื้อบาเยิร์นนะเขาเริ่มคิดแล้วว่าในสีเสื้อบาเยิร์นเนี่ย เขาจะได้ลงเล่นหรือว่าเป็นที่เชื่อใจแค่ไหนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า game time ของเขาเนี่ย ค่อนข้างน้อยเขาลงไปเหมือนจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาโลโก้นี้หลบก่อน เหมือนจะเยอะนะ ลงไป 27 นัด 26 27 นัด ตำแหน่งที่เขาลงบ่อยที่สุดคือปีกซ้ายตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับ แต่จริงๆคือเขาเล่นกองหน้าได้ แต่ว่าโอกาสเล่นกองหน้าค่อนข้างน้อย เพราะปีนี้เขา มีแฮร์รี่เคนนะครับมา เล่นปีกซ้ายปีกขวาถามว่าเขาต้องแย่งตำแหน่งกับใครครับ มีเลอรอยซาเน่ครับ อันนี้ก็เด็กเด็กโปรดทูเคิลนะครับ จริงๆเป็นตัวหลักของบาเยิร์นด้วย มีเลอรอยซาเน่ มีโกมองใช่ไหม มีโกมอง มีแซกกานาบี้อีกนะครับ 3 คนเนี้ยถ้าเป็นคุณคุณจะให้ใครลง เทียบกับ Mathys Tel เนี่ย ดังนั้นเนี่ย Mathys Tel มันคือปีกทางเลือกประมาณอันดับ 3 อันดับ 4อะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยก็เป็นรองเคนอยู่แล้ว เพราะเคนนี่คือระดับ top สุดๆ ดังนั้นเนี่ยที่เราเห็นเขาลงเยอะเหมือนจะลงเยอะเนี่ย 27 นัด แต่ทำให้เห็นนะครับว่าเขาเล่นได้หลายฝั่งนะครับ เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ เนี่ยลงเล่นแต่เขาไม่เคยได้เป็นตัวจริงในบุนเดสลีกาเลยนะครับฤดูกาลนี้ เห็นไหมลงไป 17 นัดในบุนเดสลีกาเนี่ย ไม่มี ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคือ0นะครับ แต่ว่าเวลาลงเล่นก็แค่ 20% นะครับ หมายความว่ายังไงสมมติ บาเยิร์นแข่งไป 1,000 นาทีเขาได้ลงเล่นแค่100 นาทีเท่ากับ1เกมเองนะครับ น้อยมาก แต่ว่าจริงๆคือมันคือลงเกมมันผ่านไปกี่นัดแล้วว่า20 กว่านัด ก็คือเท่ากับได้ลงเล่นไปประมาณ เท่าไหร่4นัด5นัดน้อยน้อยอยู่นะครับสำหรับเด็กเนี่ยเรามาดู game time ที่แท้จริงของเขานะครับฤดูกาลนี้นะครับ27 นัดเขาได้ลงไป732 นาที ตกหาร732 หาร 27 ได้กี่นาที ได้ประมาณ 20 เกือบ 30 เขาได้ลงทั้งฤดูกาลเฉลี่ยนัดละ 20-30 นาทีเองนะครับ คือสถานะเป็นตัวสำรองค่อนข้างชัด ดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้เขาเริ่มส่งเสียงขู่แล้วว่า เอ้ยถ้าทูเคิลยังอยู่เนี่ยแล้วทูเคิลนี่ดูไม่ค่อยปลื้มเด็กคนนี้นะ หมายถึงว่า ซึ่งเข้าใจได้นะครับทูเคิลตอนนี้ผมว่าเก้าอี้เขาก็อุ่นๆแล้ว เพราะว่า ฟอร์มเนี่ยล่าสุดแพ้ใน UCL อีกเนี่ย แล้วก็เจอเลเวอร์ยิงยับเนี่ย ดังนั้นเนี่ยแล้วจะเสียแชมป์อีกเขาก็คงไม่กล้าเสี่ยงปั้นเด็กอะ่ะทูเคิลบอกว่าตอนนี้ใครจะไปก็ไปกูต้องอยู่นะครับ เพราะว่า ต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับ ก็คงพยายามใช้ senior ใช้ชุดที่เขามั่นใจที่สุดลงไปก่อน แต่เขาไม่กล้าเอาเด็กลงไปเสี่ยงเพื่อกับอนาคตตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลย game time ของเขาค่อนข้างน้อย เราต้องลุ้น2แบบนะครับ ลุ้นว่าทูเคิลเนี่ยไม่โดนไล่ <laughs> ถูกไหมถ้าทูเคิลไม่โดนไล่เนี่ย Mathys Tel เนี่ยก็อาจจะไปแทนนะครับ เพราะว่าได้ลงเล่นน้อยนะครับ อันนี้ผมย้อนให้ดูถึงฤดูกาลที่แล้วด้วย ฤดูกาลที่แล้วจริงๆอายุน้อยกว่านี้ก็ไม่แปลกที่จะเวลาน้อยนะครับ ลงไปแค่ 600 นาทีจาก 28 นัดนะครับ ก็คือตกเท่าไหร่อ่ะ 20 ต้นๆเองมั้งเนี่ย 20 นาทีต้นๆ เช่นกันนะครับ 20 กว่านาทีเหมือนกัน ก็คืออยู่มา 2 ปีเนี่ย เวลาได้ลงเล่นมันน้อยมาก ดังนั้นเนี่ย ถึงแม้เขาจะอยากเป็นตำนานเนี่ย ก็ต้องรอดูว่า ยกเว้นหลังจากนี้แบบมีคนเจ็บมีอะไรแล้วแบบ ทูเคิลหรือถ้าทูเคิลโดนเด้งแล้วโค้ชคนใหม่มาระหว่างฤดูกาลเนี้ย แล้วเอาเขาลงเยอะแล้วกลับมา happy อ่ะ ตอนนี้มัน unhappy เพราะว่าเอ้ยอยากลงเล่นมากกว่านี้ ถ้ามันได้ลงเล่นมากกว่านี้แล้วมัน happy ก็คือจบข่าวครับ เข้า AlfaZero Collection ต่อไปนะครับ แต่นะตอนนี้มันเริ่ม มีความรู้สึกบางอย่างนะครับว่าเอ๊ะ แบบ กลัวจะไม่ได้ลงเล่น กลัวจะทำให้พัฒนาการสะดุดนะครับ สำหรับ Mathys Tel เนี่ยที่ผมบอกว่าสาย scout อ่ะ อย่างไอ้ Football Talent Scout ที่แบบ เป็นเด็กอวยของ Football Talent Scout เลยนะครับ Mathys Tel เนี่ยคือเล็งมานานตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วเหมือนกันก็คือดูในรายการเดียวกับผมนี่แหละ ในยูโร U17 เนี่ย แล้วแบบฟอร์มฮอตมากนะครับ แล้วแบบคือนอกจากฟอร์มฮอตแต่ว่าจังหวะการเล่น skill set เขาอะ มันทำให้นึกถึงแบบประมาณฮองลีอะนึกออกปะเทียรี่ฮองลีหรือว่า มันแบบ potential แบบประมาณฮองลีเอ็มบัปเป้เลยอะตอนเด็กๆอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆตอนเด็กเขาดู แบบดูน่ากลัวกว่าฮองลีด้วยนะฮองลีตอนเด็กๆมันยังเป็นปีกอยู่ แต่ว่ามาอีโวสุดขั้นเป็นกองหน้าที่อาร์เซนอลแต่ตอนนั้นเป็นปีกยังดูแบบยังดูแบบเป็นสายหวือหวาเป็นสาย skill อยู่อะแต่มาเพิ่มความคมที่อาร์เซนอล ตัวเตลเนี่ย ตอน เล่นให้ทีมชาติชุดเล็กเนี่ยยิงเยอะมากนะครับ15 ลูกเอ้ย15 เกม 10 ลูก จริงๆมันมีอีกอันนึงมันยิงเยอะกว่านั้นด้วยนะรวมชุด U17 19 20 อะไรอ่ะยิงเยอะหมดเลยนะครับ Goal per minute เขาดีมากนะครับเซตเรตติ้งเนี่ย แล้วก็ตัว Football Talent Scout อ่ะเขาบอกเหมือนผม ก็คิดรู้สึกเหมือนผมเลยว่า หลังจากที่เห็นคีเลียนเอ็มบัปเป้เล่นตอนทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนเนี่ย เขาแบบ บอกเลยว่าไม่มีทางเลยที่เด็กคนนี้จะไม่เป็นนักเตะระดับโลก และก็จริงครับ เขารู้สึกแบบเดียวกันกับตัวมาไตเตลเนี่ย แสดงว่ามันมีแววแบบเป็น wonderkid ที่แบบมีแววสูงมากๆ ถ้าให้เทียบนะ Mathys Tel เนี่ยในความรู้สึกผมที่ตอนที่ดูเขาตั้งแต่ตอนที่เป็นเพชรดิบเหมือนกับ เหมือนกับ ลาสมุทฮอยลุน อย่างกานาโชเนี่ยผมให้เขาระดับสูงกว่าพวกนี้อีกนะให้ระดับสูงกว่าฮอยลุนให้ระดับสูงกว่ากานาโชอีกในตอนช่วงอายุเด็กๆที่แบบยังอยู่แบบบอลเยาวชนน่ะ ส่วนพัฒนาการพวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปเบ่งบานได้แค่ไหนกับการโตเป็นผู้ใหญ่หลังจากอายุ 20-21 นะว่ามันจะไปได้ไกลกว่าหรือจะไปได้น้อยกว่าแต่ว่าถ้าดูตอนเด็กเนี่ยคือมันรู้สึกว่าแบบดูโหดกว่ากานาโชดูโหดดูเขาเรียกอะไรอ่ะดูฉลาดแล้วดูจังหวะเล่นอ่ะมันดีกว่ากานาโชกับฮอยลุนแต่ว่าฮอยลุนนี่มันไปเด่นเรื่อง physical มันแบบไม่ได้ตำแหน่งเดียวกันโดยตรงนะครับแต่ว่ามาไตเตลเนี่ยจะเป็นสายเทคนิคนะครับ สายเทคนิคสายความเร็วแล้วก็จังหวะไอ้พื้นที่สุดท้ายเล่นได้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ นี่ไงที่ในชุด U17 U18 U19 นะครับ19 นัดยิงไป13 ประตูนะครับ เนี่ยสถิติรวมตอนอันนั้นคือตั้งแต่ปี 2022 นะครับ แล้วก็ คือ ขนาด มีคนถามนะครับว่าสำหรับตัว Football Talent Scout อะมองว่า ถ้าให้เขาเลือกอะว่าใครมี potential สูงกว่าระหว่างไอ้ ยูฟาซูมูโกโก้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเด็กเทพของดอร์ทมุนด์เขาเหมือนกันเป็นกองหน้าที่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่น่าสนใจนะครับ แล้วเทียบกับมูโกโก้กับแตวอันนี้คือถามตั้งแต่ปี2ตั้งแต่ก่อนย้ายไปบาเยิร์นด้วยนะอันเนี้ย เพราะว่าย้ายไปบาเยิร์นคือปลายเดือนกรกฎาคมซึ่ง ทาง Football Talent Scout ยังเลือกแตวเลยนะครับว่าอนาคตเนี่ยไอความ potential การพัฒนาจะโหดกว่าตัว มูโกโก้อีกนะครับ แล้วก็แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับ ตอนที่อายุ 16-17 แล้วย้ายไปตอนนั้นน่ะแพงมากนะครับ มันเป็นเด็กอายุ 16-17 ที่ค่าตัวถึงประมาณ 20 ล้านยูโร แถมมันไม่จบแค่นั้นด้วยนะ มันมีโบนัสบวกอีก 10 หมายความว่าถ้าส่งลงเล่นถึงจำนวนหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรบางอย่างยิงประตูครบหรืออะไร ซึ่งเราไม่รู้มันเป็นเงื่อนไขไหนนะ ถ้าเงื่อนไขครบจะต้องจ่ายถึงเพิ่มอีก 10 ล้านยูโรเป็น 30 ล้านยูโรนะครับ ซึ่งถือว่าแพงมาก แต่ตัว Football Talent Scout เนี่ยมองว่าในระยะยาวจะคุ้มทุกบาททุกสตางค์ไอ้เพนนีนี่คือทุกบาททุกสตางค์นะครับสำหรับบาเยิร์นซึ่งอันนั้นผมเห็นด้วยนะว่าสำหรับบาเยิร์น แต่ทีนี้เราต้องมาคุยกันตรงนี้ว่าที่มีข่าวกับยูไนเต็ดเราเห็นแล้วว่าTransfermarkt ตั้งไอ้เว็บ Transfermarkt ที่ประเมินมูลค่าเขาอะขึ้นไปที่ 50 ล้านยูโรแล้ว แล้วถ้ายูไนเต็ดซื้อจริงเนี่ยมันควรจะเป็นราคาเท่าไหนอะไรยังไง ตรงเนี้ยที่ผมจะเห็นต่างกับ Football Talent Scout แล้วว่า step ในการซื้อของยูไนเต็ดอ่ะ ควรจะไม่เกิน 40-50 ล้านยูโร ถ้าแพงกว่านั้นคือแพงแล้วนะครับสำหรับเพราะว่าเด็กเนี่ยต้องบอกอย่างนี้อ่ะ เด็กเนี่ย Potential สูงมากจริง แล้วก็มีทุกอย่างหลายอย่างดี แต่ว่าจำนวนการลงเล่นของเขามันยังน้อย และที่เราเห็นเล่นที่บาเยิร์นเยอะๆ 55 นัดเนี่ย คือเป็นสำรองเกือบหมดเลยนะครับ 55 นัดเนี่ยยังแทบไม่เป็นตัวจริงเลย แต่เป็นสำรองเกือบหมดก็ยิงไป 12 ลูกแล้วนะ เล่นไป 55 นัดเป็นสำรอง ผมว่าสำรอง 50 นัดอะ <laughs> มีสำรองถึง 50 นัด นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเขายังไม่ได้ขึ้นมาเป็นแบบระดับแบบ key man หรือตัวหลักของสโมสรเลย แล้วก็ยังยึดตัวจริงไม่ได้ด้วยซ้ำ การที่จะไปจ่ายเกิน 50 ล้านยูโร ถ้าจ่ายระดับแบบไปบ้าจี้จ่าย 60 ล้าน 70 ล้าน 80 ล้านยูโรอีกเนี่ย อันนั้นจะไม่คุ้มทุกบาททุกสตางค์แล้ว มันจะแพงแล้วมาพร้อมกับความกดดัน 50 ล้าน 40 ล้าน 50 ล้านยูโรนี่ถือว่าแพงแล้วนะ และคุณดูก่อนที่จะย้ายมาเยิร์นจริงๆ มาบาเยิร์นจริงๆอ่ะ ก็เพิ่งลงเล่นให้กับ แลนไปไม่กี่นัดเองนะครับ ลงไปแค่ 10 นัดเองนะครับ มันคือนักเตะที่ยังอยู่ใน early stage มากๆ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะจ่ายค่า potential เต็มที่ผมว่า 40 ล้าน 50 ล้านยูโรน่าจะเหมาะ แต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าราคานี้บาเยิร์นจะปล่อยหรือเปล่านะ ต้องรอดูกัน แล้วก็ตัวนักเตะ แต่ถ้าตัวนักเตะสุดท้ายไม่ happy แล้วผลักดันย้าย เราก็ได้เห็นในดีลของไลอันกาเฟนเบิร์กแล้ว ที่กาเฟนเบิร์กที่ย้ายมาพร้อมๆกับ Mathys Tel เลยมาในตลาดเดียวกัน แล้วพอโดนดองไปประมาณปีหนึ่งป่ะ ปีหรือ2ปี ปีหนึ่ง เขาไม่รอนะ เขาย้ายเลยนะครับ แต่ของ Mathys Tel เนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปต่ออีกนิดนึง พูดถึงเรื่องค่าตัวเนี่ย เห็นไหม ตอนที่เขาย้ายอ่ะ บาเยิร์นจ่ายแพงมากนะครับ เพราะว่า MV นี่คือ Market Value ตอนนั้นอะราคาประเมินที่คนยังไม่รู้จักอะจริงๆมันคือแค่ 2 ล้านยูโรเอง แต่ว่าบาเยิร์นเนี่ยทุ่มซื้อแบบ overprice มากนะครับ 20 ล้าน คือแพงมากสำหรับเด็ก 17 เด็ก 17 ปกติไม่เคยเห็นย้ายระดับนี้นะครับ ราคาเนี้ยน้อย มีอยู่ไม่กี่คนมั้งที่จะย้ายราคาขนาดเนี้ย ดังนั้นเนี่ย ถ้าตอนเนี้ยก็ไม่ควร ถ้าเทียบกับที่บาเยิร์นซื้อมาในตลาดเดียวกันที่บอกนะครับ เขาซื้อ กาเฟนเบิร์กมา 18 ล้านถูกนี่ซื้อกาเฟนเบิร์กถูกกว่า Mathys Tel อีก แต่ตอนนั้นเข้าใจว่าสัญญาเหลือปีเดียวจะหมด ซึ่งตอนนั้นคือบาเยิร์นซื้อคุ้มนะ เพราะว่า Market Value คือ 35 แต่ว่าซื้อแค่ 18 อันนั้นคือซื้อถูก ส่วน Mathys Tel ที่บาเยิร์นยอมจ่ายแพงกว่าราคานะครับ แล้วสุดท้ายบาเยิร์นเนี่ยซื้อมา 18 พอไม่ happy ปีเดียวย้ายออกไปเนี่ย ขายไป 40 ล้านนะครับ ก็คือคูณประมาณ 2 เนี่ย ดังนั้นผมจึงคิดว่า แล้วจริงๆสภาพคล้ายๆกันคือกาเฟนเบิร์กก็ยึดตัวจริงไม่ได้ได้ลงน้อยเหมือนกัน Mathys Tel เนี่ย ถ้าจะย้ายแล้วอายุก็น้อยเหมือนกันด้วยนะ Mathys Tel ถ้าจะย้ายเนี่ยถ้าจะโดนโกงเนี่ยคุณดูลิเวอร์พูลไว้ว่าลิเวอร์พูลเขาไม่ได้โดนโกงเยอะนะ18ไป40มันก็ยังพอไหวของเราเนี่ย20ถ้าเกิดจะจ่ายเนี่ยมันไม่ควรเกิน50ไงผมถึงบอกอาจจะ45อ่ะสุดสุดหรือ45บวก5อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยผมว่าโอเคสำหรับราคาของ Mathys Tel ถ้าเกิดมันมีโอกาสย้ายจริงๆนะอันนี้เรามาคุยกันล่วงหน้าซึ่งอันเนี้ยมันก็คือถือว่าการที่ยูไนเต็ดสนใจหลังจากที่เซอร์จิม take ออกมาแล้วเป็นชื่อแรกๆที่ออกมาเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าเครือข่ายโนว์ฮาวของเซอร์จิมฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็อาจจะพอมีแล้วก็อย่างที่ผมบอกอะว่า Mathys Tel เนี่ยได้รับการยกย่องมากในวงการฝรั่งเศสว่าเป็นอนาคตที่แบบจะเป็นอนาคตตัวผู้สืบทอดคิลิยันเอ็มบัปเป้ในทีมชาติเลยด้วยที่บอกจะรับไม้ต่อเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองไอ้เซอร์จิมมาเครือข่ายฝั่งฝรั่งเศสสะกิดมาว่าเอ้ยควรเอามาแล้วมีการเดินดีลเขาจริงจังผมว่าอันนี้ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเรดาร์ผมแล้วมันเร็วมากคืออย่างที่บอกครับอยู่ในเรดาร์ผมก่อน ที่แป๊บเดียวครับยังไม่ทันทำข้อมูลยังไม่เคยโพสต์ถึงอะไรเลยบาเยิร์นไปแล้วนะครับขยับตัวเร็วมากจริงๆนะตอนนั้นนะครับ หมดและข้อมูล